และที่สำคัญนะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการกด Subscribe การกดไลค์และการกดแชร์ให้กับทาง Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกครับ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมเข้าไปรับชมนะครับ Big Match เกาโชซีเรียอาครับอินเตอร์มิลานดวลกับทางยูเวนตุสสุดสนุกกันเลยนะครับจำลองการแข่งขันไว้ให้เรียบร้อยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม Football Gaming TM16 ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ ยี่สิบสาม กันนะครับ ซึ่งถึงคิวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่ เจ็ด มีอยู่ สามสิบห้า แต้ม เปิดถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเวสต์แฮมอันดับที่ หก มีอยู่ สามสิบหก แต้มนะครับ ห่างกันเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นในส่วนนัดนี้ครับ Football Gaming TM16 รับหน้าที่ฝึกภาคบรรยายก่อนเกมการแข่งขันจริงครับก็ขอยินดีต้อนรับแฟนบอลของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแฟนบอลของทางเวสต์แฮมและแฟนคลับ Football Gaming TM16 ทุกท่านเลยนะครับ ตรงนี้เกมเริ่มแล้วครับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมาในชุดสีแดงล้วนบุกจากซ้ายมาขวานะครับส่วนทางทีมเยือนนะครับมาในชุดสีน้ำเงินนะครับบุกจากขวามาซ้ายตรงนี้ยูไนเต็ดตั้งเกมขึ้นมาครับกาซิมิโลฝากมาตรงนี้ไมนูให้ทางฮอยลุนฮอยลุนหลับเลียงบอลขึ้นมาแล้วไมนูตรงนี้โอ้โหโดนซูมาดักบอลตรงนี้ไปเอาเลยครับบอลสวนของทางซูเชก ออกมาที่คูดุส คูดุสไหลออกขวามาที่คุณฟาว โอ้โหตรงนี้ทะลุมาสวยเลยครับแล้วคูดุสแลบมาแล้วมีดวลตรงนี้ยังเอาตัวรอดได้ฝากมาตรงนี้มียกแล้วโคกโอ้โหดูครับมาบล็อกสำคัญของทางฟันเบียซาก้าครับ แล้วดูครับเดวิดบอยครับอดีตเคยคุมทัพยูไนเต็ดด้วยนะครับ วันนี้กลับมาเยือนทีมเก่าของเจ้าตัวครับ หกนาทีลูกตั้งเตะตรงนี้มีโยนมาแล้วตรงนี้โอ้โหบอลยังไม่ไปไหนบอลอยู่ที่ มาคัสแรดฟอร์ดสวนบ้างเลยครับทางยูไนเต็ดแรดฟอร์ดออกซ้ายมาตรงนี้เอาเลยครับมีโอกาสแล้วครับกานาโชลากตรงนี้เข้ามาในกรอบกานาโชดึงจังหวะแล้วคืนหลังมาไมนูความมั่นใจกำลังมาครับแล้วตรงนี้บูโน่ยัดโอ้โหติดบล็อกครับ โอ้โหเกมทำท่าสนุกแล้วครับตรงนี้ บอลคืนหลังมาที่ซูมา นั่นนี้แข่งขันจริงในวันอาทิตย์ที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับแข่งขันเวลา สามทุ่มตรงนะครับก็เพื่อนๆติดตามรับชมได้เลยครับฟุตบอลเวลาค่อนข้างดีนะครับ สิบเอ็ด นาทีตรงนี้เป็นลูกฟาวล์ของทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ เอาเลยครับ คู่นี้เนี่ยเคยเจอกันในพรีเมียร์ลีก ห้าสิบห้า นัดนะครับยูไนเต็ดชนะได้ถึง สามสิบสาม นัดเสมอ สิบสาม แล้วก็แพ้ทางเวสต์แฮมไป เก้า นัดนะครับ สถิติตรงนี้เอียงมาทางยูไนเต็ดนะครับแต่การจำลองการแข่งขันตรงนี้ยัง ศูนย์ศูนย์ นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับจะออกหน้าไหนก็ติดตามรับชมความสนุกตรงนี้ได้เลยนะครับบอลตรงนี้ออกขวามาที่กานาโชคือหลังมาวันบิซาก้าครับตรงนี้มียกสวยๆเลยครับ ดูครับ เรียนชี้แจงอย่างนี้นะครับ การอัปเดตของ EAFC ยี่สิบสี่ เนี่ยจะเลือก real time ได้เพียงแค่หนึ่งฝั่งเท่านั้นนะครับ นัดนี้ก็ทำให้สมจริงที่สุดในส่วนของทางยูไนเต็ดนะครับอ้าวบอลขึ้นมาตรงนี้ เอาเลยครับบอลคืนหลังมาวอร์ดเพาส์ต้องระวังนะครับทางยูไนเต็ด วอร์ดเพาส์นี่แอสซิสต์ฤดูกาลนี้ครับณตอนนี้แอสซิสต์ไปหกลูกแล้วครับ แล้วตรงนี้ โอ้โหต้องระวังนะครับลูกนิ่งของทางวอร์ดเพาส์ บอลกลับมาที่ยูไนเต็ดครับกานาโช กานาโชคืนมาที่แฮร์รี่แม็กควายครับวันนี้ได้รับโอกาสนะครับยูไนเต็ดมีการ rotation นะครับเนื่องจากโอ้โหนัด ที่ผ่านมาที่เจอกับวูฟ สี่สาม ก็โอ้โหใช้พลังงานค่อนข้างเยอะครับ เอาตรงนี้มีทะลุช่องแล้วตรงนี้มียัดโอ้โหดูครับฮอยลุนยังไม่ได้ยังไม่ได้ตรงนี้ ดูแล้วปาเกต้าออกขวามาที่อัลเลส เอาเลส ดึงจังหวะก่อนแล้วบอลคืนมาที่อัลเวโร ห้านัดล่าสุดในของทางยูไนเต็ดนะครับยูไนเต็ดเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองนะครับฟอร์มยังไม่สามารถรักษาคงเส้นคงวาได้เท่าที่ควรนะครับแล้วตรงนี้สายมียกยกแล้วโค้งโอ้โหเซฟจากไหนมือมาจากไหนครับโอนาน่าโอ้โหปฏิกิริยาโอ้นี่เพิ่งกลับจากการไปช่วยทีมชาติมานะครับแล้วตรงนี้ครับปัดโชว์เลยครับโอ้โหดูครับโอนาน่า ปฏิกิริยาสุดสวยเลยครับ กลับมาทางฟอร์มของทางเวสต์แฮมครับห้านัดล่าสุดก็ชนะสองแล้วก็ไปโอ้โหไปแพ้สามนัดเลยครับตรงนี้ก็ต้องเรียกความมั่นใจตรงนี้มีโยนเข้ามาโยนตรงนี้โอ้โหมงสกัดออกไปก่อนบอลกลับมาตรงนี้ให้คูดุส คูดุสดึงจังหวะแล้วตรงนี้ไม่ผ่านไมนูแล้วครับ ไมนูฝากมาที่บูโน่เฟรนเดส บูโน่ บอลออกซ้ายมาสวยที่ลูกชอครับและตรงนี้โอ้โห speed มาแล้วครับทางราสมุสฮอยลุน ฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ปัญหาคือ ยังไม่มีตัวป้อนในการจบ การเข้าทำประตูมากเท่าที่ควรนะครับก็ค่อยๆพัฒนากันไปครับให้กำลังใจตรงนี้แล้วย้อนมาตรงนี้โอ้โหโฉบมามงแต่คนที่ทำได้ดีคือโอนาน่าเนี่ยครับโอ้โหปัดสวยเลยครับน้ำกระเซ็นแม่กราฟิกของ EAFC ยี่สิบสี่ สุดๆจริงๆครับ สามสิบนาทีตรงนี้ลูกตั้งเตะยูไนเต็ดบอลมาที่กานาโชกานาโชจะเอาตัวรอดตรงนี้ไม่ผ่านเลยครับอาเกโรมาดักทางบอลได้ดี บอลสกัดยาวๆมาตรงนี้เอาเลยครับบอลเข้าทางทางเวสต์แฮม บอลอยู่ที่โบเวน โบเวนนี่ยิงไปสิบเอ็ดประตูแล้วนะครับเป็น top ดาวซัลโวของทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดณตอนนี้นะครับ แล้วตรงนี้ปาเกต้าไหลมาโบเว่น จ่ายไปติดแล้ววันบิซาก้าดูครับ แถลงการล่าสุดนะตรงนี้ครับได้ข่าวว่าต้องลุ้นนะครับวันบิซาก้าเนี่ย ล่าสุดมีปัญหาการบาดเจ็บด้วยนะครับที่บริเวณขาอีริกเทนฮากเพิ่งให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้เลยครับโอ้โหดูอันนี้อัปเดตให้ฟังแบบ real time เลยนะครับ เอาเลยครับลูกตั้งเตะของทาง เวสต์แฮมนะครับ ยูไนเต็ดเกือบโดนซัดไปเมื่อสักครู่เป็นเซฟสวยๆของโอนาน่าอีกแล้วครับ ตรงนี้มีโยนมาแล้วโค้งโอ้โหเซฟอีกทีหนึ่งโอ้โหดูครับโอนาน่าโอ้ยฟอร์มโดดเด่นเลยครับโอ้โหแล้วตรงนี้โอ้โหอีริกเทนฮากจะแก้เกมเร็วหรือเปล่าเนี่ย โอ้เรียกอีริกเซนมาแล้วครับ ข่าวดีของทางยูไนเต็ดสำคัญคือพวกเขาเนี่ยเริ่มได้แนวรับสำคัญกลับมาจากอาการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะแล้วนะครับซึ่งบอลของยูไนเต็ดครับอีริกเทนฮากก็มีการแจ้งว่า ยูไนเต็ดต้องเซตบอลจากแนวหลังที่ต้องมีฟอร์มสม่ำเสมอนะครับบาดเจ็บตรงนี้โอ้ส่งผลกระทบในฤดูกาลนี้ช่วงต้นฤดูกาลตัวนี้มาตัวนี้ก่อนกาดโชโยนมาโอ้โหมงสกัดออกไป เอาละครับมาที่คูดุสไหลมาเอาเลยครับโบสวนตรงนี้โบเว่น โบเว่นลำเดียวโบขึ้นมายังขึ้นเร็วไม่ได้ครับ เอาเลสเอาละครับโบเว่นมีแลบฝั่งขวาแล้วโอ้โหหลุดตัวประกบแหวกอย่างนี้แหวกสวยๆแล้วโบเว่นอย่างนี้โอ้โหแล้วมีสกิดตรงนี้ เอาแล้วผู้ตัดสิน โอ้โห คาซิมิโร่โดนใบเหลืองครับ นั่นแสดงว่า จุดเกิดเหตุในกรอบเขตโทษ โอ้โหดูครับไปเข้าข้างหลังแซะนิดนึงนะครับ โอ้โหยูไนเต็ดเสียจุดโทษแล้วครับถ้าอย่างนี้ อือหือและ ผู้ยิงประตูนั่นคือปาเกต้านะครับ ตัวรุกนี่ก็อีกลายนึงครับที่มีอาการลุ้นเสี่ยงบาดเจ็บแล้วตัวนี้มียัดโอ้โหดูครับ แม่ดูครับ หนึ่งศูนย์ ไปแล้วครับทางทีมเยือน โอ้โหออกนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โอ้โหนำก่อนเลยครับทางลูกทีมของทางเดวิดมอยครับตรงนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหดูครับ แล้วดูครับแฟนบอลของทางเวสต์แฮมนะครับมาจากลอนดอนนี่เฮกันสนั่นครับลูกนี้เข้ามาแล้วยัดแบบนี้โอ้โหหลอกโอนาน่าเหลือกินครับแล้วเนี่ยครับปรบมือให้กับทางปาเกต้าเลยครับ หนึ่งศูนย์ ที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับทีมเยือนลูคัสปาเกต้า ยิงขึ้นนำไปก่อนนะครับ ในส่วนของการแข่งขันจริงเนี่ยต้องลุ้นนะครับปาเกต้าเนี่ยโอ้จะสลัดอาการบาดเจ็บทันหรือเปล่าครับเบื้องต้นก็มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับแต่ ในตัวเกมครับมันปรับสองฝั่งไม่ได้ครับต้องขออภัยตรงนี้ด้วยครับต้องชี้แจงข้อจำกัดตรงนี้แต่เราพยายามทำให้สมจริงเพื่อแฟนบอลดูฟอร์มที่ดีที่สุดกับ สิ่งที่เราทำได้นะครับอ่ะตรงนี้ลุยกันต่อกานาโช กานาโช ลำเลียงบอลแล้วบอลออกขวามาที่มันบิสก้าให้มาแล้วตรงนี้เคาะเล่นกันสวยครับกานาโช กานาโชไหลตรงนี้เอาเลยครับโอ้โหจ่ายไปติดนะครับ อ้าวแล้วตรงนี้โอ้โหผู้ตัดสินเป่าหมดครึ่งเวลาแรกไปก่อนครับโอ้โหยูไนเต็ด ก็ขึ้นเกมมาได้ดีนะครับแต่โดนขึ้นนำโดยเนี่ยครับลูคัสปาเกสตาครับโอ้ตรงนี้ หนึ่งศูนย์ ครับเดี๋ยวมารับชมเกมในส่วนของทางครึ่งเวลาหลังนะครับยูไนเต็ดศูนย์เวสต์แฮมหนึ่งครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมเข้าไปรับชมนะครับบิ๊กแมตช์เลยครับอาร์เซนอลดวลกับทางลิเวอร์พูลครับจำเป็นต้องชนะทั้งสองฝั่งเลยครับ เดี๋ยวมันลุ้นกันครับว่าผลการแข่งขันจากการจำลองการแข่งขันจะเป็นอย่างไรสนุกก่อนการแข่งขันจริงแน่นอนครับ กลับมารับชมเกมในส่วนของทางครึ่งเวลาหลังครับเวสต์แฮมขึ้นนำทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วตรงนี้ตัดบอลได้เร็วแล้วแรดฟอร์ด <laughs> จะไถซูมาแต่ซูมาแข็งแกร่งเหลือเกินนะครับ บอลขึ้นมาทางซ้ายปาเกต้า บอลขึ้นหลังมาเอาเลยครับ บอลมาที่โทมัสกุเชกออกขวาขวาสวยๆมาคูดุสคูดุสไหลมาเอาแล้วโบเว่นตรงนี้ต้องคืนหลังก่อน เอาเลส เอาเลสดึงบอลแล้วมีพื้นที่แล้วสุเชกให้มาโบเว่นโอ้โหแต่แม็กควายสลัดอาการบาดเจ็บมาวันนี้ได้รับโอกาสนะครับโบเขาตรงนี้ เราเล่นกันสวยเลยครับทางยูไนเต็ดไมนูยัดมา ดูครับบรูโน่เฟรนเดสบรูโน่โบไทยออกไปทางซ้ายสวยเลยนะครับลูกชอบ โอ้กลับมาที่บูโน่แล้วไปจ่ายติดนะครับโอ้โหตรงนี้คูดุสเอาตัวรอดแต่ดูครับ โบตันของยูไนเต็ดลูกชอมาเก็บบอลได้สวยครับตรงนี้ถ่ายคืนมาที่บูโน่ครับฤดูกาลนี้จ่ายไปสี่แอสซิสต์แล้วนะครับแล้วตรงนี้ ดวนยังไม่ผ่านทางแนวรับของทางเวสต์แฮม บอลสวนครับสวนที่คูดุสโอ้ต้องระวังนะครับทางยูไนเต็ด โอ้ในช่วงเลกแรกที่เจอกันในลีกก็ เวสต์แฮมชนะยูไนเต็ดไปได้สองประตูต่อศูนย์ในถิ่นของเวสต์แฮมนะครับแล้วตรงนี้ปากิต้ามีลุยเข้ามาโอ้โหแต่แม็กควายครับทำหน้าที่ได้ดีเลยครับตรงนี้ สถิติที่น่าสนใจอันหนึ่งคือยูไนเต็ดเนี่ยไม่แพ้เวสต์แฮมในบ้านมาสิบห้านัดในพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับก็ชนะสิบสองแล้วก็เสมอสามนะครับเดี๋ยวมาลุ้นนะครับตรงนี้การจำลองการแข่งขันเวสต์แฮมจะทำลายสถิติได้หรือเปล่านะครับตรงนี้ หนึ่งศูนย์ ครับเอเมอร์สันให้มาที่วอร์ดเพาส์ เอาเลสมีไหลตัวนี้เอาแล้วมีหลุดอย่างนี้โอ้โหหนีห่าง ห่างไปแล้วห่างไปเลยครับ สองศูนย์ โดยคูดูสครับ โอ้โหดูครับแนวรับของยูไนเต็ดไปหลวมยังไงเลยครับเนี่ย โอ้โหดูแล้วแฟนโบมาจากลอนดอนดีใจกันเลยครับตรงนี้ดูครับไหลมาโอ้โหแล้วว่างเลยครับซัดตรงนี้โอ้โหโอนาน่าถูกล่อเป้า โอ้โหดูครับยัดอย่างนี้ก็เบียดเสาแรกไปเลยครับดูครับ โอ้โหตรงนี้ สองศูนย์ แล้วครับ ปัญหาของยูไนเต็ดเนี่ยเรื่องหนึ่งในฤดูกาลนี้ที่กองหลังพวกเขามีการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะเนี่ยยูไนเต็ดนัด สามนัดล่าสุดนะครับเสียประตูไปถึงเจ็ดลูกในพรีเมียร์ลีกนะครับโดยเฉพาะสามนัดที่แจ้งมาเนี่ยเป็นในบ้าน ในรังโอลด์แทรฟฟอร์ดทั้งหมดเลยนะครับ โอ้โหเป็นส่วนที่จำเป็นต้องแก้ไขจริงๆครับ อย่างนัดล่าสุดที่ไปแข่งกับวูฟแฮมตันเนี่ยโอ้ย ชนะแบบหืดจับเลยครับ อ้าวโบคืนมาแรดฟอร์ดโอ้โหดูดวนตรงนี้แรดฟอร์ดยังเอาตัวรอดได้แล้วต่อส้นตรงนี้ติดคูฟาวและโอ้โหลูกชอยังช่วยได้ดีครับ ตรงนี้เอาเลยครับยูไนเต็ดทำได้ดีครับแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดต่อส้นกลับมาที่รัสมุสฮอยลุนฮอยลุนดึงจังหวะโอ้โหตรงนี้ แนวรับ ช่วยกันได้ดีครับทางเวสต์แฮม ตรงนี้เป็นบอลสวนบ้างเลยครับขวาที่คูดุสคูดุสให้มาทางคูฟาวคูฟาวลากจีแล้วมีดวลกับแม็กควายครับ ดวลกับแม็กควายแต่โอ้โหดูครับ ผลงานส่วนตัวแม็กควายในการจำลองการแข่งขันนัดนี้ทำได้ดีนะครับแล้วตรงนี้แรดฟอร์ดโอ้โหโมกำลังมั่นใจเลยครับช่วงหลังมีทั้งประตูมีทั้งแอสซิสต์นะครับแรดฟอร์ดต่อส้นขึ้นมาขึ้นมาที่ไมนูแล้วไมนูมีดีดโอ้โหแม่บอลไปเข้ามือเรโอล่าครับ เจ็ดสิบสองนาทีตรงนี้เวสต์แฮมนำยูไนเต็ดไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ อ่าแล้วตรงนี้กลับมาราสมุสฮอยลุนฮอยลุนต้องม้วนรอเพื่อนนะครับไมนูตรงนี้ไหลมาที่แรดฟอร์ด จากมาเอาบูโน่จะตอกส้นแม่แต่แนวรับยืนกันได้ดีจริงๆบอลที่เรโอล่าครับ แล้วขอบอลเท้าสู่เท้าไม่กลัวเลยครับ โบโยนตรงนี้ แล้ว บอลข้างครับ แล้วมีการเปลี่ยนตัวเลยครับโอ้โหถอดเจ้าโนคอปีไมนูออกแล้วเติมแม็กโทมิเน่ครับ น่าเหลือเชื่อนะครับยูไนเต็ดฤดูกาลนี้คนที่เป็น top scorer ดาวซัลโวของสโมสรณตอนนี้ก็เป็นแม็กโทมิเน่เฉยเลยครับในพรีเมียร์ลีกครับยิงไปห้าลูก เอาแล้วตรงนี้เอาแม็กควายสอดมาแล้วยัดโอ้โหดูครับโผล่มาจากไหนแล้วเนี่ยแม็กควาย โอ้โหเอาแล้วเหมือนมายืนค้ำหน้าช่วยด้วยนะครับน่ะ โอ้โหดูแท็กติกอีริกเทนฮากครับ โอ้ลูกกลางอากาศน่าจะมาด้วยนะครับเนี่ย เอาสิบนาทีที่เหลือตรงนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับแม็กโทมิเน่มุ่งมาที่แม็กควาย โอ้โหดูแล้วค้ำหน้าจริงๆนะครับ ไม่ลงซะด้วย กานาโชมียกตรงนี้ ดู เกโรยังช่วยสกัดออกมา คูดุสโอ้โหแต่เปลี่ยนจังหวะสวยครับตรงนี้พื้นที่ทางฝั่งขวาว่างยาวๆเลยครับ คูดุสขอดวลกับลูกชอตรงนี้ปาดมาที่โบเวตแล้วไหลตรงนี้โอ้โหคาซิเมโร่ เท้าเป็นตะขอเลยครับ อ๋อบอลยูไนเต็ดบ้างครับกานาโช บอลขึ้นมาที่แม็กโทมิเน่ กานาโชตรงนี้ออกฝากมาที่ลูกชอ เล่นกับทางกานาโชตรงนี้สายสายที่ลูกชอ ก็ยังขึ้นเกมไม่ถนัดเท่าไหร่ครับแม็กควายไหลมาที่ฮอยลุนจ่ายตรงนี้ไปติดอีกแล้วครับ โอ้โหแนวรับของเดวิดมอยวันนี้ทำการบ้านมาได้ดีมากเลยครับ ปาเกต้า ปากิต้าขึ้นซ้ายซ้ายตรงนี้ต้องย้อนก่อนครับ แล้วทดเวลาหนึ่งนาทีครับ แม่แล้วบอลเข้าทางทางเวสต์แฮมด้วยครับคูดุสโอ้โหแต่ลูกชอจังหวะนี้ไม่ยอมแต่โอ้โหตรงนี้จบเกมครับ โอ้โหย้ำแค้นอีกแล้วครับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาชนะถึงถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเลยครับชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะครับดูฟุตบอลให้มีความสุขนะครับการจำลองการแข่งขันจริงในนัดนี้ก็ Football Gaming TM สิบหก นะครับยินดีและเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาแบ่งปันความสุขกับทางเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจกับทาง Football Gaming TM สิบหก ทุกท่านเลยนะครับก็ติดตามรับชมการแข่งขันจริงนะครับดูฟุตบอลให้มีความสุขและเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดศูนย์เวสต์แฮมสองครับ และศึกสำคัญอีกศึกหนึ่งนั่นคือเชลซีเปิดถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ตอนรับการเยือนทีมวูฟแฮมตันนะครับการจำลองการแข่งขัน Football Gaming TM สิบหก ก็ทำไว้เช่นเดียวกันนะครับการจำลองการแข่งขันจะมาในเร็วๆนี้ครับกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ไว้ก่อนเลยครับติดตามรับชมความมันความสนุกตรงนี้ได้ที่ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกสวัสดีครับ